ให้มาบริหารให้เป็นตัวแทนเป็น committee เป็น investment committee ของกองทุนประกันสังคมเนี่ยคนหนึ่งเป็น
ครับ
ex Goldman เธอทำ ไอ้บริหารเรื่อง private wealth เธอพูดกับเราว่าอะไรรู้ไหมตอนบอกว่าเฮ้ยคุณมาช่วย modernize ไอ้ social security fund ของประเทศไทยหน่อยเธอพูดกับผมว่าอะไรรู้ไหม
อืม อืม
เธอบอกว่าเธอใช้เวลา 20 ปีในชีวิตการทำงานของเธอบริหาร asset ให้คนรวย
อืม
ให้คน 0.1% มันทั้งชีวิต
ครับ
วันนี้จะขอใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง มาบริหาร wealth ให้คน
99%
99% เป็น ex Goldman ผมชวนมาทำงานเป็นหนึ่งใน investment committee
อืม
ของ Social Security วันนี้ อีกคนหนึ่ง มาจาก Temasek เป็น head ของSoutheast Asia Investment ของ Temasek มาก่อน
เข้าใจ
ก็มานั่งคุณรู้ป่ะ ค่าประชุมครั้งละเท่าไหร่เบี้ยประชุมของบอร์ดสองคนนี้
เท่าไหร่ครับ
2,000
ครับ
2,000 บาทต่อครั้ง
อืม
2,000 บาทต่อครั้ง คนที่มานั่งบริหาร มานั่งตัดสินใจว่าจะใช้ เงิน 2 ล้านล้านยังไง
อืม
จะลงทุน asset ไหนจะซื้อบอลจะซื้อ equity คุณจะเป็น alternative investment เท่าไหร่ 2,000 บาทต่อครั้ง เดือนหนึ่งประชุม
อืม
2 ครั้ง เดือนหนึ่ง4,000 บาท
ครับ
คุณคิดว่า 2 คนนี้มาทำไมอ่ะ
Personal fulfillment
ใช่ personal fulfillment คนหนึ่งมันเป็นคนหนึ่งให้ผมเดานะ ผมว่าเขาต้องบริหารอย่างน้อย 1 trillion อะไทยบาทนะ
อืม อืม
ตอนที่เขาอยู่ เทมาเซก นะครับ ตอนที่เขาอยู่เทมาเซกผมว่า easily เขาต้องบริหารสักล้านล้าน นะฮะดังนั้นไม่ต้องพูดถึง compensation เลย มันเทียบกันไม่ได้ 2,000 บาทค่าเบี้ยประชุมต่อครั้งอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ 2 คนนี้ผมคิดว่านี่คือคนที่ qualify ที่สุด
ที่เป็นไปได้
ที่จะดึงมาช่วย modernize กองการลงทุนในกองทุนประกันสังคม
อืม
ซึ่งเราก็ภูมิใจมากว่าเราเลือกคนที่ดีที่สุดมาบริหาร ให้กับผู้ประกันตน ให้กับ employees ที่เขาจ่ายเงินของเขาเข้ามาทุกเดือน นะฮะเราก็คิดว่าเฮ้ยเราเลือกคนที่ดีที่สุดมาบริหารให้พวกเขา
อืม
ตาม mandate ที่เราได้มาจาก employees ที่ไว้ใจเรา นะครับ
แต่สิ่งที่คุณธนาธรพูดเมื่อกี้ มันใช้ความศิลปะสำหรับผู้นำนะครับ มากๆนะครับในการดึงดูดคนเก่งผมว่าจริงๆภาค politics การเมืองครับมันเหมือนกับเป็นจริงๆมันก็คือธุรกิจนี่แหละแต่ก็ธุรกิจนี้แค่เป็นประเทศ แต่ว่าผู้ถือหุ้นคือประชาชนรายได้คือภาษี
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
แต่มันคล้ายคลึงกันมากเพราะว่ายังไม่ได้มีมันยังต้องมี
ใช่
process ในการ recruit หาคนเก่ง
ใช่
ดึงดูดคนเก่งสัมภาษณ์
ใช่ ใช่
มันคือมัน process ตรงนี้มันคล้ายเคียงกับ run ธุรกิจมากๆเลยแต่ทำไม
ใช่
ไอเชิงของการศึกษาเรียนทิศทางในการเรียนนะครับของโลกของ politics กับโลกของธุรกิจมันถึงแตก แยกขนาดนี้
คือต้องบอกก่อนเวลาคุณบริหารองค์กรธุรกิจเนี่ยคุณบริหารคนยังไง
อืม
ก็คือคุณ recruit คุณมีกลไก recruit ที่ดีหรือเปล่า คุณมีกลไก
ครับ
Retain พนักงานที่ดีหรือเปล่าแล้วคุณมีกลไก
อืม
reward ที่ดีหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับ การบริหารคนในองค์กรธุรกิจเนี่ยมันคือ recruit retain
Reward
แล้วก็ reward
อืม
กลไกตรงนี้คุณทำยังไง
อืม
ถ้าอยากจะดูว่าบริษัทไหนประสบความสำเร็จหรือเปล่า ไปดู 3 กลไกนี้
ครับ
คุณ recruit คนยังไง
อืม
คุณ retain คนยังไง
อืม
คุณดึงดูดให้เขาทำงานกับคุณนานๆเนี่ยทำยังไง แล้วคุณ reward เขายังไง ผมว่าถ้าคุณดูองค์กรธุรกิจคุณดู recruit retain reward เขาทำยังไงกัน
ครับ
นะครับ องค์การการเมืองเนี่ยมันอีกอย่าง กระบวนการ retain คนเนี่ยมันอีกอย่างเลยกระบวนการ
อา
reward คนเนี่ยมันอีกอย่างเลย
แล้ว reward คืออะไรครับถ้าไม่ใช่เงินมันคืออะไรครับ
อะไรนะ คือถ้าเราอยากจะ reward คนเนี่ยผมว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ
Credibility ชื่อเสียง อืม
นึกออกไหมฮะ มัน reward คนด้วยเงินไม่ได้ โดยเฉพาะแล้วก็เป็นความตั้งใจของเราด้วยอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ reward คนด้วยเงิน เพราะเรารู้สึกว่าทำอย่างเงี้ยมันใช้ทรัพยากรเงินเยอะมาก ซึ่งถ้าใช้ทรัพยากรเยอะเงินเยอะมาก วันที่มีอำนาจก็ต้อง corrupt
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยมัน reward คนด้วยเงินไม่ได้คำถามคือ reward ด้วยอะไร โอ้โห อันนี้ leadership skill สุด ๆ เลยมันยากมากที่จะ
ศิลปะอย่างเดียวเลยครับ
นี่คือความต่าง
อืม
ว่าการบริหารองค์กรทางการเมืองไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับกับการบริหารองค์กรธุรกิจ แต่แน่นอน leadership skill communication skill พวกเนี้ย soft skill พวกเนี้ยเหมือนกันนะครับ